วัวธนู หลวงพ่อพุฒ วัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐม วัวธนูของหลวงพ่อพุฒ วัดกลางบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม นี่แหละที่ท่านสร้างและปลุกเสกได้สุดเข้มขลัง วัวธนูหลวงพ่อพุฒสร้างจาก ครั่งพุทรา ที่เกาะบนกิ่งพุทราซึ่งชี้ไปทางทิศตะวันออก กรรมพิธีการสร้างนั้น ต้องนำครั่งพุทราดังกล่าวมาเคี่ยวกับผงพุทธคุณแล้วจึงตักและปาดไปที่ โครงที่ขึ้นไว้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทองแดง รอจนหายร้อนแล้วจึงปั้นเป็นรูปทรง ขั้นตอนการปั้นและปลุกเสกจะต้องทำให้เสร็จภายในฤกษ์ที่กำหนด ซึ่งฤกษ์ดังกล่าวจะเป็นช่วงเวลา ในวันที่สำคัญที่กำหนดไว้เช่นกันจึงนับได้ว่าวัวธนูของท่าน เป็นเครื่องรางที่มีขั้นตอนการสร้างที่ยากลำบากและซับซ้อนมากที่สุดอีกชนิดหนึ่ง อานิสงส์เพื่อเฝ้าบ้านเรือนดูแลทรัพย์สินขับไล่ภูตผีปีศาจ สิ่งชั่วร้ายอัปมงคล วิธีบูชาวัวธนู ให้พกติดตัวป้องกันภัยไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตาม คาถาบูชาวัวธนูเฉพาะ วัวของหลวงพ่อพุฒ เวทาสากุกุ ทาสาเวทายัสสะตะถาสาสาทิกุกุทิสาสา กุตะกุภู ตะภูโคโหตุชัยมังคลานิ พุทธคุณที่รู้กันในหมู่บรรดาลูกศิษย์ใช้พกพาติดกายโดดเด่นในด้านป้องกันภูตผีปีศาจและคุณไสยไฟต่ำ ส่วนในด้านฟืนไฟก็ได้ผลมาแล้ว ตลอดจนคุ้มครองบ้านเรือนทรัพย์สินให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง